เราอยู่ท่ามกลาง นะครับระหว่างสหรัฐกับจีน และตอนนี้สหรัฐก็เริ่มเอาเปรียบทุกอย่างเหมือนกัน
อืม
นะครับเพื่อต้องการจะไปขี่จีนโชว์เนี่ย
อ่า
ซึ่งไทยจะอยู่ใกล้กับจีน
อืม
เนื้อหาเนี่ยนะครับที่เราก็ยังเคยเห็นมันไม่มีอะไรแต่ที่ผ่านมานั้นตั้งแต่เจรจา นะครับ นับตั้งแต่คุณภูมิธรรมไปเจรจาวันหยุดจริงวันที่28กรกฎาคมมา
ครับ
เนื้อหามันก็ยังไม่เปลี่ยน
อืม
เพราะยังไม่เคยปฏิบัติได้จริง แม้กระทั่งเนี่ยนะครับไปเซ็นต่อหน้าทำแล้วเนี่ย
อืม
ยังเพิ่งขยับรถถังประเทศละสองคันนั่นนะ
อืม
เห็นไหมไม่มีอยู่จริงสันคำว่าสันติภาพจริงๆนะครับแล้วก็ยังมีลีลาเหลี่ยมทางการทูตเหมือนเดิมแล้วอเมริกาก็เอาทำท่าเหมือนจับมือดีกันไทยกัมพูชามาเลก็เอาหน้า
ครับ
ทำก็ได้แรร์เอิร์ธไปไอ้อันนี้เนี่ยนะครับเราเองก็ควรจะที่จะเท่าทันและผมก็วาดหวังกันว่า จะไม่มีใครไปยกสัมปทานให้กับสหรัฐ
อืม
นะครับตามแนวอันนี้
ครับแต่ต้องชัดเจนก่อนนะคุณผู้ชมเรายังไม่ได้สัมปทานเรายังไม่ได้ให้สัมปทาน
ถูกต้อง ถูกต้อง
ใดๆทั้งสิ้น
แต่ว่าเป็นความคาดหวังกันว่า ดูดิว่าแหล่งพลังงานจะเป็นรายได้ของชาติเราได้แค่ภาคหลวงเนี่ย
อืม
นะครับที่บอกว่านี่ครับทำไมไม่ขุดเอามาใช้
อืม
ที่ผ่านมานี่ก็ขุดนะครับหลุมอื่นเนี่ยครับให้กับต่างชาติแต่เราดันใช้น้ำมันราคาแพงเท่ากับซื้อจากซาอุทั้งที่ขุดที่อ่าวไทยเห็นไหม